สมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ สมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยนะครับ ก็ได้รวมตัวกันเคลื่อนขบวนมาจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไปยังทำเนียบรัฐบาลฝั่งถนนราชดำเนินนะครับ เนื่องในวันแรงงานแห่งชาติ มีการจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ สะท้อนถึงปัญหาความเดือดร้อนต่างๆของผู้ใช้แรงงาน รวมไปถึงแสดงจุดยืนในการคัดค้านคาสิโนถูกกฎหมาย จากนั้นนายสาวิตแก้วหวานนะครับ ประธานสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทย กับนายมนพเกื้อรัตน์เลขาธิการสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์หรือว่าสรส ขึ้นเป็นตัวแทนในการอ่านแถลงการพร้อมข้อเรียกร้องเร่งด่วน เจ็ด ข้อครับ รวมถึงข้อเรียกร้องที่เป็นข้อเสนอเดิมนะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมา สิบห้า ข้อ ก็มีคุณสมคิดเชื้อคงนะครับรองเลขาธิการนายกฝ่ายการเมือง และผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน และของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มารับฟังข้อเสนอ ข้อเสนอเร่งด่วนอย่างเช่นเรื่องการคัดค้านร่างพระราชบัญญัติประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรหรือว่าร่างกฎหมาย Entertainment Complex นั่นเอง ข้อเรียกร้องขอให้หยุดการแปรรูปรัฐวิสาหกิจทุกรูปแบบ แล้วก็ขอให้เร่งรับรองอนุสัญญาองค์การแรงงานระหว่างประเทศว่าด้วยความปลอดภัยและสุขภาพอนามัยในการทำงาน ส่วนข้อเรียกร้องเดิมนะครับที่สำคัญก็คือว่า รัฐต้องกำหนดค่าจ้างแรงงานที่เป็นธรรมครอบคลุมผู้ใช้แรงงานทุกภาคส่วน คือเขาขอว่าอยากจะให้รัฐเนี่ยปรับค่าจ้างขั้นต่ำ สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาทเท่ากันทั่วประเทศ แต่อย่างที่ทราบกันดีนะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยหนึ่งมกราคมที่ผ่านมา หกแปด เนี่ยนะครับ ค่าจ้างขั้นต่ำ
ค่ะ
สี่ร้อย บาท มี สี่ จังหวัดกับ หนึ่ง อำเภอ ก็มีที่ภูเก็ต ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง แล้วก็อำเภอเกาะสมุย ส่วน สามร้อยแปดสิบ บาท ก็มีเชียงใหม่ใช่ไหมครับ แล้วก็หาดใหญ่สงขลา ส่วนกรุงเทพเรานี่ สามร้อยเจ็ดสิบสอง บาท
ค่ะ
แต่ว่าข้อเรียกร้องล่าสุดนี่ขอ สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาทเท่ากันทั่วประเทศ ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นไปได้ไหมครับ